สวัสดีครับผม ตัวนี้รถคีบ คูโบต้านะครับ L50 SGB 470นะครับผม ลูกค้าต้องการใส่ปั๊มนอกครับผม อันนี้ปั๊มใหญ่ครับผม อันนี้จะเป็นอัตราทด1 ต่อ 1ปกติถ้ารถใหญ่เขาจะมีตัวกลับรอบเนาะ อันนี้คือตามรอบเลย รอบจะช้านิดนึงแต่ว่า ต้องใช้รอบ ตัวรอบ700โอเค อันนี้ใส่แล้ว แล้วก็ต่อ จากถัง อันนี้ถังแค่18 ลิตรครับผม ใช้ UDT เพราะว่าน้ำมันอันเก่ามันอยู่ในกระบอกมันเป็น UDT ครับผมมันต้องใช้อันเดียวกัน ครับผม อันนี้คือ จากถัง ดูดเข้าปั๊ม แล้วก็มา pressure ครับผม มา pressure แล้วก็กลับถัง กลับสายเดิมครับผม ไปงอตรงนู้นครับผม กลับเดิม โอเค อันนี้ ยังไม่ลองครับตอนนี้ลองครับผม ทำเสร็จเพิ่งเสร็จครับผม เอาเปิดวาล์วช่าง เปิดวาล์ว ไหลแล้วครับผม ปฐมฤกษ์ ปึ๊บ
มึงทำอะไร
เปิดสุดแล้วโอเค โอเคเอาสตาร์ท นี่ยกขึ้นสูงนะทาง หลังคา แต่ว่าอย่าเพิ่งเอาสตาร์ทก่อนเอาสตาร์ทอุ่นเครื่องก่อน คุณเกียร์อยู่นี่ นี่ พี่ตู่สร้างเปลี่ยน ครับผม อันนี้ปั๊มใหญ่แล้วปั๊มนิ้ว อันนี้ได้พยายามใส่ข้อต่อให้ใหญ่ที่สุดนะเพราะว่ามันเป็นตัวนี้ก็ประมาณไม่เกิน60 ลิตร อันนี้จะเป็นปั๊มนอกครับผม อันนี้ อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งเอา PTO ไม่ต้องเร่งเนี่ย เอา PTO เอาเกียร์สอง PTO เหยียบคลัตช์ก่อน หมุนตามเข็มครับผม ไป ไหลคืนยัง เดี๋ยวฝั่งนี้มันไหลขึ้นก่อนเดี๋ยวมาไหลคืนแล้ว เนี่ยไหลคืนปั๊บโอเค ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง ผ่อนเลย โอเคไหลคืนแล้วทีนี้ก็ลองยกนิดนึง ยกขึ้นก่อน ตัวแรก ไม่ยกตัวกลางตัวแรก แล้วเดินหน้าไปก่อน เดินหน้าไปก่อน อันนี้ลองเลยครับผมไม่ได้ test ก่อนนะครับวันนี้เราลองสดๆได้เห็นเลย โอเคมีรั่วอะไรไหม โอเคผ่านอันนี้ pressure สังเกตง่ายๆมันจะมีตัว regulator ครับผมตัวนี้มี regulator ในตัว เอาลองยกดูช่างเอารอบเบานี่แหละ เห็นรอบเบา เอาลง เอาลงด้วย ลองปรับรอบดู อันนี้ลองเร่ง เอาเร่งมาได้ปะ เอามาเนี่ยเอา โหลดนี่นะครับผม โอเคเอาขึ้นไป ประมาณนี้ผม สวัสดีครับผู้ชมหนึ่งคนนะครับผมขอบคุณมากอันนี้เราลองเครื่องรอบแรกผม โอเค แล้วเราเดินหน้าแล้วก็โยกด้วยดิเดินหน้าไป เดินหน้าแล้วก็โยกด้วย เดินหน้าไปแล้วก็โยกดู พอเอาโยกพอปล่อยขึ้นโยกขึ้นโยกขึ้น เอาต้องปล่อยคลัตช์ก่อนดิ มันต้องปล่อยคลัตช์ก่อน เข้าเกียร์ว่างก่อน เพราะในพีโอมันต้องมีปล่อยเกียร์ว่าง โอเคครับผมอ้าว ยกขึ้นสุดเลย ขึ้นสุดเลยสุดแล้วเปล่า โอ้สุดแล้ว โอเคพออันนี้มัน3 เมตรกว่า3 เมตร 50 เมตรสูงโอเคเอาลง อันนี้ โอเคน้ำมันก็ไหล ประมาณ อันนี้ประมาณสัก50 ลิตร60 ลิตรต่อนาทีมันต่ำไปนะครับผม เนี่ยโอเค ครับผม ก่อนครับผม ใช้ได้ อันนี้เพิ่งลองดูนะผม เอาลงก่อน เฮ้อระวังระวังระวัง มันต้องปล่อยคลัตช์ในรุ่นเนี่ย เพราะ PTO รถเล็กมันจะถ้าเหยียบคลัตช์มันไม่ทำงานนะครับผม อันนี้ทำตามใจลูกค้านะเพราะว่ามันจะทำงานเมื่อเหยียบคลัตช์แล้วก็หยุดทำงานนี่ครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าก็ต้องมีเช็คระบบนิดนึง ทำก่อนวันสิ้นปี ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับผมวันนี้ก็ลองดู โอเค จอนี้แหละ ตัวนี้ปั๊มลูกค้าเอามานะครับผมนี่ แสดงว่าปั๊มต้องได้ซ่อมเลยครับ อันนี้เขาซื้อมา1,000เองปั๊มตัวนี้ รอบมันช้าอันนี้ รอบ700ป่ะ รอบไหมรอบ PTO เอาเร็วหรอบ่โซ่ มีช้ากับเร็วดิ ฮะ700ป่ะ700แล้ว มันช้า เห็นไหมขนาดนี้ยังแค่นี้เลย นี่ ปั๊มก็ย่อยเนี่ยบ่เนี่ยปั๊มเขาจะ เปลี่ยนซีลปั๊มเนี่ย <laughs> ต้องได้ซ่อมนี้แล้วเนี่ย
ว่า
ซื้อมา1,000คุ้มเลยเราช่างแต่ว่า1,000
แม่ง
แต่ว่า ปัญหามันคือเวลาเราเหยียบข้ามมันจะไหลลง มันต้องใส่เช็ควาล์วให้เขาดิ อันนี้เราเพิ่งลองนะผมก็ มันมีปัญหาเพราะพวก รถพวก L พวก L นี่มันเวลาเหยียบคลัตช์พวก PTO จะหยุดหมุนนะครับผม เนี่ย อันนี้ก็ไหลกลับประมาณทั้ง30 ลิตร 40 ลิตรต่อนาทีเนี่ยปกติมันต้อง60 อันนี้ประมาณ30 ลิตรมอหอน ฮะ
แม่งอยู่ครับแม่งอยู่ แม่งอยู่
จะต้องใส่เช็ควาล์ววันต้องใส่เช็ควาล์วให้เขาเจ้า เดี๋ยวใส่เช็ควาล์วอันนี้ปัญหามันเวลาเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บเดินหน้าไปมันจะไหลลงกรึ๊บไปผมอันตรายครับอันตรายเดี๋ยวต้องปรับนิดนึงครับผมปัญหาตรงนี้เนี่ยพวกเนี้ยถ้าเหยียบคลัตช์ปั๊บตัวนี้หยุดหมุนดิ อันนี้ลูกค้าอยากใส่ปั๊มนอกครับผมมันจะมีปั๊มหลังเนาะนี่ปั๊ม PTO ถ้าใส่ปั๊มหน้าจะเป็นตัวเล็กนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวใหญ่ เพราะว่ามันรอบช้า โอเคอันนี้ปั๊มซีลรั่ว โอเคครับจบคอร์สครับผมอันนี้ใส่ถัง18 ลิตรเป็นถังพวกรถเกี่ยวยูซิกิมั้งตัวนี้ แต่น้ำมันใส่ UDT เพราะว่าน้ำมันในกระบอกมันเป็น UDT มาแล้วเราต้องเพราะว่ามันใช้กับรถต่อก่อนเนาะก็ต้องใช้เป็น UDT ถ้าเราใช้เป็นพวก7884พวกอะไรนั่นน่ะ มันจะทำให้ผสมมันจะเป็นฟองครับผมแล้วก็จะมีปัญหา เอาโอเคครับดับเครื่องพอแล้ว ก็ขออนุญาตไลฟ์สดประมาณนี้ครับผมเพราะว่า กว่าจะเสร็จก็บ่าย 3ครับ ทำวันเดียว <laughs> ช่างยังไม่หยุดปีใหม่เลยเดี๋ยวพอดีเสร็จวันนี้ก็หยุดแล้ว
มันอย่างเงี้ยขึ้น
ปั๊มแกนรั่วมันรั่ว
บัก
ครับขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับผมอันนี้ ปั๊ม1 นิ้วครับผม รอบก็ได้อยู่แต่ว่าปัญหาที่แก้คือต้องใส่เช็ควาล์ว
เหยียบคลัตช์ปุ๊บตัวนี้
ใส่เช็ควาล์วตัวหนึ่งแมน มันต้องมีเช็ควาล์ว
เออนั่นล่ะ
ตัวกระบอกใหญ่นี่แหละตัวอื่นไม่เป็นไรสำคัญตัวกระบอกใหญ่ต้องใส่เช็ควาล์วให้ ตัวอื่นไม่เป็นไรเพราะตัวมันมีแรงดันดิ เวลาคีบไปเหยียบปั๊บเลือบใส่หัวกันโอ้อันตราย อันนี้เขาคีบปีละ 2-3,000 ตันนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น กองของยันมาครับผมก็ หาตัวใหญ่ที่สุดแล้วเพราะเรามันเวลากระชั้นชิดทำแค่วันเดียวเอง เนี่ยทำนี้เสร็จวันเดียว ล็อกยังไม่พ่นสีเลยมาตรงนี้ทำให้เขาเรียบร้อย กลับอย่างนี้ครับผมนี่ เราจะเป็นกองขากลับนะครับผมไม่ได้ในกองขาดูดนะ เพราะว่าเราจะเป็นกองขากลับเอา ขาดูดแล้วก็ให้มันยกสูงนิดนึงเราให้กองขากลับเอา เพื่อจะให้กองดักอยู่นี้อย่างเดียวเลยไม่ให้อยู่ในถัง โอ้โหน้ำมันรั่วต้องปิดวาล์วด้วยนี่ ครับผมเป็นไงปีใหม่ครับผมทุกท่านขอวันนี้ก็ถือโอกาสไลฟ์สดแล้วก็ ขออวยพรทุกท่านครับผม พร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งไหนที่ว่าดีนะครับผมก็ที่ท่านนับถือครูบาอาจารย์ ก็ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านครับ ที่ติดตามที่ชมนะครับผม ท่านที่ชมทุกท่านนะครับให้มีความสุขความเจริญ ทำการงานใดก็ขอให้ราบรื่นครับผมก็ พยายาม ลงคลิปที่ให้พอได้เป็นประโยชน์นะครับผม ถึงเรารู้มั่งไม่รู้ก็คือว่าขอแชร์เป็นประโยชน์แล้วกัน เผื่อคนอยากทำนะครับผมก็ปัญหามันคือ เวลาเรา อันนี้มันต้องใส่เช็ควาล์ว ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับผม